ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ นี้จะมาทำเต้าหู้แกงเผ็ดนะครับสำหรับ มังสวิรัติเลย แต่เจไม่ได้เพราะว่าเครื่องแกงจะมีส่วนผสมของกระเทียมนะครับ เปิดแก๊สให้ร้อนก่อน แล้วก็ใส่กะทิลงไปครับ พอกะทิเดือดแล้วก็ ใส่เครื่องแกงลงไปผัดให้มันหอมนะครับ แล้วผมก็จะใส่กะปิลงไปด้วย พอเครื่องแกงแตกมันแล้วก็เอาเต้าหู้ใส่ลงไปเลย นะครับเอาไปผัดให้มันเข้ากันก่อน โอเค เรียบร้อย ก็เติมกะทิ สุดท้ายนิดนึง แล้วก็เติมน้ำเปล่านะครับ ให้เต้าหู้ทานง่ายดี แตกมันละ หอมฉุยเลย หอมมาก อืมแล้วก็ใส่น้ำเปล่า เออน้ำเปล่า แล้วผมก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะครับซื้อหน่อไม้ในตลาดมาแล้วก็เอาไปต้มน้ำ ครั้งหนึ่งก่อน ต้มน้ำทิ้งก่อนครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้หน่อไม้สุกสักครู่นึง แล้วก็เบาแก๊ส แตกมันหอมฉุยเลย แล้วผมก็จะใส่กระชายลงไป นะครับต้มมันสุก พอกลิ่นหอมแล้วผมก็จะใส่ พริกลงไป พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ สีจะได้น่ารับประทานนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ ใบโหระพาลงไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ไข่แดงดองเค็มที่ทำเองนะครับ ลงไปต้มนิดนึง ให้มันสุกแค่นั้นเองครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่ถ้วยแล้วก็พร้อมเข้ากล้อง ร้อนๆสักถ้วยหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับน่ารับประทานเลย โอเค ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ